สวัสดีค่ะ ราศีมังกรในเดือน กันยา ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาราศี มังกร ขอสวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ นี่คือ MALI TAROT จะมาส่งพลังงานบวกให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน เอาไพ่ชุดไหนดี อันนี้ก็สวยนะ แต่ว่า จะใบเล็กไปนิดนึง อันนี้ชุดใหม่ค่ะ ใบใหญ่มากเห็นชัดเลยนะคะ เอาชุดนี้ไหม ชุดนี้ก็สวย นะ แต่ว่าขนาดมันก็จะ เล็กลงมาหน่อยนึง หน่อยนึงนะคะ เอาละ เรามาเลือกไพ่กันก่อน เลือกไพ่กันก่อน ท่านใดที่ดวงดีอยู่แล้วก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ดูเป็นพลังงานบวก ดูเป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร อยากส่องมังกรเชิญค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันก่อน เราส่งพลังงานบวกให้กับชาวราศีมังกรกัน ความบันเทิงในรูปแบบไพ่ทาโร่ ท่านใดที่ชื่นชอบไพ่ทาโร่หรือกำลังศึกษาเรื่องไพ่ทาโร่ ชื่นชอบการเปิดดวงการทักการทำนายก็เข้ามารับชมได้นะคะ เป็นพลังงานบวกค่ะ รับชมเพื่อเป็นความบันเทิงเป็นกำลังใจนะคะ ความหมายของไพ่ทาโร่เนี่ยในแต่ละใบเนี่ย จะมีทั้งข้อดี ข้อไม่ดี ข้อเสีย แต่จะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกๆใบ ควรจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ควรจะทำอย่างไร ในทุกๆใบเขาก็จะมีการบอก มีการแนะนำ อย่างเช่นถ้าได้ไพ่แบบสุขภาพไม่ดี หรือป่วยอยู่แล้ว เขาก็จะมีการแก้ไขว่าให้รีบปรับปรุงนะ ให้รีบรักษานะ ให้รีบไปหาหมอนะ อะไรอย่างนี้ นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มีการแก้ไข เอาละ มาดูราศีมังกร ในเดือนกันยาค่ะ ราศีมังกรในเดือนกันยา ไพ่หกดาบขึ้นมา ไพ่หกดาบ ไพ่หกดาบ โชคชะตาชีวิตให้ระมัดระวังประคับประคองชีวิตในเดือนตุลา The Lover มาแล้วค่ะ ประคับประคองให้อยู่ใน ที่ที่มันเหมาะสม ถูกที่ถูกทาง ถูกทำนองคลองธรรม อะไรที่ไม่ดีอย่าไปข้องเกี่ยว นะไพ่ก็เตือนไพ่ก็เตือน แปดไม้มาแล้วค่ะ แปดไม้ ใครที่ทำดีอยู่แล้ว ชีวิตก็จะดี แล้วก็ดีมากขึ้น แปดไม้หกไม้ เห็นไหม โฟกัสสิ่งที่ดีนะคะ สามดาบ สามดาบมาแล้วเรื่องการใช้เงิน รายจ่ายเยอะนะสำหรับราศีมังกร อย่าประมาท อย่าใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย อย่าเผลอ สามดาบเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นผู้นำครอบครัวเป็นช้างเท้าหน้า เป็นคนที่จะต้องดูแลใครต่อใครหลายๆคน ต้องรัดกุมนะในเรื่องของการใช้เงิน ยังมีรายจ่าย ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นรออยู่ สามดาบ ใช้เงินให้ประหยัดอดออม อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าจ่าย อย่าตามใจตนเอง The World เป็นคนมีบุญ โชคดี การเงินดี การงานดี สำหรับชาวราศีมังกร บางท่านได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ งานดีเงินดีค่ะ ในเดือนกันยายน งานดีเงินดี เดินทางบ่อย มี อันนี้เรียกว่าห้าไม้ คุณจะได้พบกับหรือเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อยู่ในสนามแข่งขัน ดังนั้นความรู้ความสามารถอย่าตกอย่าแผ่ว ไม่ว่าคุณจะทำการสิ่งใดมักจะมีคู่แข่ง มักจะมีคนที่แบบ เข้ามานะจะได้หรือจะได้เผชิญหรือได้จะพบศัตรูคู่แข่งได้ เราจะได้เจอทุกวงการ Wheel of Fortune ไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหน ถ้าไม่แข่งกับตัวเองก็มีคู่แข่ง มันเป็นสีสันของชีวิตนะ ชีวิตรสชาติของการทำงาน มันย่อมเจออยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้เผชิญได้พบ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ใครเก่ง ก็จะได้รับผลงานได้รับผลตอบแทน สิ่งดีๆว่ากันไป อันนี้มันมีอยู่แล้วในเรื่องของการทำงานทุกๆที่ แข่งกันแบบไม่เปิดเผยก็มี เปิดเผยก็มีนะ ดังนั้นการทำงานของชาวราศีมังกรในเดือนกันยาอย่าแผ่ว อย่าออมมือ ทำให้มันดีที่สุด เลิศที่สุด เจ๋งที่สุด แล้วคุณจะชนะราศีมังกร ศัตรูคู่แข่ง ยังไม่ได้เหนือกว่าคุณ แต่เราก็อย่าเปิดช่องทาง หรือจุดที่มันเป็นจุดอ่อนของเราให้เขาเข้ามาจู่โจมได้ การทำงานจึงต้องทำอย่างระมัดระวังและรอบคอบและตรวจทาน สอดส่องตรงไหนควรแก้ไขปรับปรุงให้รีบทำซะ สำหรับชาวราศีมังกรนะ ไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวราศีมังกรเป็นผู้ที่มากความสามารถและอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนใจดีอบอ้อมอารีขี้สงสาร นี่แหละที่ขี้สงสารจึงเป็นที่มาของ การถูกหลอกลวงการถูกเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนการคบกับใคร ควรที่จะ วางตัวหรือควรที่จะมีระยะห่าง อย่าเป็นกันเองมากไปจนบางคนไม่รู้สึกเกรงใจเรา นะสำหรับชาวราศีมังกร ไพ่เดทมาแล้ว ไพ่เดทตรงนี้สำหรับชาวราศีมังกร คุณจะได้ประสบพบเจอกับ เหตุการณ์ใหม่ๆการเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจสังคมการทำงานหรือทำงานอยู่ดีๆมีเกณฑ์การเปลี่ยนเจ้านายคนใหม่ หรือมีคนมารับ ช่วงต่อ หรือมีเกณฑ์การโยกย้าย ย้ายตำแหน่งเปลี่ยนแปลงย้ายสถานที่ หรือจะได้งานในที่แห่งใหม่ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ พยาบาลทหารตำรวจไพ่เดทเนี่ยนะ พยาบาลทหารตำรวจ อันนี้ก็ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ อาจจะต้องทำงานหนักลุยหนัก เพราะว่ามันมีเรื่องของแปดไม้ มีการทำงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆทาง โชคลาภมาในรูปแบบของงาน การทำงานของราศีมังกร ลักษณะของคนในเครื่องแบบนะไพ่เดท เป็นพระก็ได้ ก็อาจจะมีการ ทำงานที่หนักหน่วงพอสมควรทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ทำงานเพื่อคนทำงานเพื่อประชาชน คนในเครื่องแบบนี่นะไล่ไปเลยตั้งแต่แบบ พระ อะไรอะ พวก พยาบาลทหารตำรวจ สัปเหร่อก็ได้นะไพ่เดทเนี่ยทำงานเกี่ยวกับคนชีวิตคนเนี่ยนะ อืม เป็นพวกนักการเมืองเป็นพวกรัฐมนตรีนะคนในเครื่องแบบไพ่เดท ก็จะต้องทำงานแบบ ด้วยความ แบบเต็มที่อ่ะมันเหนื่อยอ่ะ งานมาล้นงานมารัวๆเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ระวังเรื่องของสุขภาพอ่ะ ก็จะวนมาถึงสุขภาพ ที่ขอให้ระมัดระวัง ดูแลสุขภาพให้ดี ออกกำลังกาย เพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายมันพังเจ็บป่วย แอดมิดเข้าโรงพยาบาลผ่าตรงผ่าตัดโรคประจำตัว บางครั้งเราทำงาน เราละเลยสุขภาพระวังจะเจ็บปวด ไพ่เตือนสำหรับชาวราศีมังกร ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีมังกร จะเป็นในลักษณะแบบว่า ถ้าใคร กำลังมีคนคุย นะหกไม้ ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ ดูไปก่อนดูไปเรื่อยๆ Lover ยังไม่ชัวร์ ไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะบอกก่อนว่าใครที่ความรักดีอยู่แล้วก็ข้ามผ่านได้นะคะอันนี้เราพูดถึงใครที่แบบยังโสดยังมีคนคุย มีคนมาปิ๊งมีคนมาจีบ เป็นจังหวะที่ งานมางานยุ่ง เรื่องความรักถ้ายังไม่ชัดเจน ยังไม่มีอะไรที่มันดีและมั่นคงเนี่ยก็จะยังเป็นแบบนี้ไปก่อนสำหรับชาวราศีมังกร เรียกว่าดูไปเรื่อยๆ เป็นจังหวะที่คือ ถ้าใช่ ก็จะ มีอะไรที่ชัดเจนเจนขึ้นมีอะไรที่ดีขึ้น แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไม่ใช่ คือมันยังไม่ได้ถึงจุดที่จะต้องมั่นหมายตกแต่งอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าแบบความรักมันดูแล้วมันคลอนแคลนมันไม่มั่นคง มันเป็นความรักแบบที่ อืมมันมันลงทุนเรื่องของจิตใจเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ ก็จะยังไม่ คือมาเท่าไหร่ไปเท่านั้น มา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะ มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่พยายามกับคนที่ไม่ใช่อะค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรอะนะ จะไม่พยายามกับคนที่ไม่ใช่ คุณรอได้ คุณคอยได้ เรื่องของความรัก เรื่องของการมีครอบครัว เรื่องของการมีคู่มั่นคู่หมายคู่ตบคู่แต่ง มันไม่ใช่ที่จะเปลี่ยนกันได้ง่ายๆไง อ่ะเดี๋ยวแต่งใหม่ เดี๋ยวแต่งใหม่ มันไม่ใช่ ถ้าเราแต่งเราก็ต้อง มั่นใจของเราล่ะ ว่าต้องดีเลยอ่ะ นั่นแหละ นะ ถ้ายังไม่ดีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าดี ถ้าตบ ถ้าแต่งก็คือคนเดียวเลยนะคะ ไพ่เดท ไพ่เดทตรงนี้ก็คือถ้ามันมั่นคงนะคะ ยังไม่เปลี่ยนแปลง เป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่ชีวิต คือแต่งเลย แต่ถ้าแบบมาแบบปิดบังซ่อนเร้นมาเอาเปรียบมาทำร้ายจิตใจหรือ มาทำให้เราต้องเหนื่อย เราต้องตาม โดยที่อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่พยายามใดๆเลย มันก็ มันก็จะเป็นความรักหรือว่ามันก็จะเป็นคู่ครองไม่ได้ ไพ่ก็จะเป็นแบบนี้นะสำหรับ ความรักของชาวราศีมังกร ถ้ามั่นคงเมื่อไหร่ ถ้ามั่นคง เคมีเข้ากัน อุปนิสัยใจคอ เป็นคนอบอ้อมอารี เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่โอนยอ ขออภัย เป็นคนที่ โอนอ่อน เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เนี่ยไพ่คัพส์เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ดูแล้ว มีความสบายอกสบายใจนะ ความรักมันต้องมีความสบายอกสบายใจด้วย มันถึงจะยินยอมนะ ยินยอมตกลงปรงใจ ในเรื่องของความรัก มันถึงจะเรียกว่าคู่ทุกข์คู่ยากคู่บุญ นี่แหละความรักของราศีมังกร ถ้ามั่นคงเมื่อไหร่ บอกเลยว่าแต่งแน่นอน บอกเลยว่าแต่งแน่นอน ในเดือนกันยายน แต่ถ้ายังไม่ชัวร์ ถ้ายังไม่ใช่ ก็สบายๆสำหรับชาวราศีมังกร แบบสวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ คอยได้ เรื่องแบบนี้ การมีคู่ ไหนๆจะมีทั้งทีมันก็ต้อง คนที่คู่ควรถูกไหม นั่นแหละ คู่ควรเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน สำหรับความรักของชาวราศีมังกร บางคนก็มีคู่เป็นชาวต่างชาติ นี่ แปดไม้กับ The World เนี่ยนะ บางคนมีคู่เป็นชาวต่างชาติ ลักษณะคู่ก็ มักจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกับองค์กร สำหรับความรักของชาวราศีมังกรนะ เป็นคนในเครื่องแบบก็มี ครูบาอาจารย์ แพทย์พยาบาลทหารตำรวจ เอาละนี่คือพลังงานของราศีมังกรในเดือนกันยา ขอบพระคุณทุกซับทุกเม้นทุกไลค์ค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้โชคดีทั้งเรื่องงานเรื่องความรัก เรื่องของสุขภาพ อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ ระมัดระวังเรื่องการใช้เงิน ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม จริงๆอยากไลฟ์สดควบคู่กับการทำคลิปวิดีโอไปด้วย คือจะได้สองเดือนนะ ทั้งกันยาและตุลา แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องการไลฟ์สดของแม่หมอเนี่ย มีปัญหาตรงที่อาจจะด้วยกล้องของเรา อาจจะด้วยอุปกรณ์ของเราไม่พร้อม คือรู้สึกว่าภาพมันไม่ชัด ก็เลยไม่อ่ะไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ทำเป็นคลิปวิดีโอไปก่อน เดี๋ยวจะลองปรับปรุง เดี๋ยวจะลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้ไม่เบื่อ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ